ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Mosquito หนังเรื่องนี้นะครับก็ฉายในปี 1995 นะครับอยู่ในยุค 90 นั่นเองนะครับก็เป็นหนังแนวไซไฟสยองขวัญนะครับ โดยเนื้อเรื่องนะครับจะเริ่มขึ้นมาในอวกาศนะครับก็จะมียานอวกาศนะครับของเอเลี่ยนนะครับ ที่ถูกส่งมายังโลกนะครับ แต่ไอตัวที่ขับเนี่ยไอตัวเอเลี่ยนที่มันขับเนี่ยมันน่าจะฝีมือการขับไม่ถึงไหนนะครับประมาณว่าเพิ่งหัดขับนะครับยานเลยร่วงตกลงไปในบึงหนองน้ำนะครับ ไอเอเลี่ยนมันก็ตายคาที่เลยนะฮะ ดูนะครับมือของมันเนี่ยอย่างกับงูเหลือมนะ เมื่อมันตายแล้วนะครับก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมียุงครับที่อยู่ในหนองน้ำเนี่ยมาดูดเลือดของมันไปครับ แล้วเราก็ตัดภาพไปยังเช้าที่สดใสนะครับ มีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งนะครับก็ขับรถมานะครับ แต่ดันนะครับ ไอ้สองคนนี้นะครับมันก็ลงมาดูนะครับว่ามันชนตัวอะไรนะครับแล้วก็สองคนนี้ก็คือพระเอกกับนางเอกนะครับ ตัวพระเอกเนี่ยมันชื่อว่าเรนะครับส่วนนางเอกเนี่ยชื่อว่ามีแกนนะครับ สองคนนี้เนี่ยก็เถียงกันอยู่นะครับว่าจะเอาไอ้สัตว์ตัวนี้เก็บไปด้วยไหมหรือว่าจะทิ้งมันไว้ข้างทางอย่างนี้นะครับก็เถียงกันไปเถียงกันมานะครับ สุดท้ายนะครับก็ไปดูที่รถนะครับรถกดว่า ไอ้ปากของไอ้ยุงยักษ์เนี่ย มันไปทิ่มเอาหม้อน้ำนะครับทำให้รถเนี่ยเสียทำให้ทั้งสองคนเนี่ยไปไหนไม่ได้นะครับเลยต้องไปพักที่โมเตลนะครับข้างทางก่อนนะครับตัดภาพนะครับไปที่อุทยานแห่งหนึ่งนะครับก็มีผู้คนมาเที่ยวมากมายนะครับในช่วงวันหยุดนะครับ โดยที่อุทยานแห่งนี้นะครับก็มีคนดูแลนะครับเยอะแยะเลยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ เรื่องราวก็นำเรามารู้จักกับเจ้าหน้าที่อุทยานคนหนึ่งชื่อว่าเฮนรี่นะครับ ซึ่งไอเฮนรี่เนี่ยครับมันก็โดนหัวหน้ามันเนี่ยใช้ให้ไปฉีดยุงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยุงมันเยอะมากไอเฮนรี่เนี่ยก็เป็นลูกน้องที่ดีนะครับมันก็ไปฉีดยุงนะครับ โดยเอาเครื่องเนี่ยไปพ่นไปเรื่อยเลยนะครับไม่ว่าคนเนี่ยกำลังจะปิ้งย่างไส้กรอกกันอยู่กำลังตั้งแคมป์กันอยู่มันก็ไปฉีดใส่เลยนะครับโดยที่ว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับ แล้วเราก็ตัดภาพไปที่คนอีกกลุ่มนึงครับกลุ่มนี้นะครับไอ้กลุ่มนี้มันคือกลุ่มโจรนะครับที่ เพิ่งปล้นเงินมานะครับแล้วก็หนีเข้ามาในอุทยาน ซึ่งไอ้โจรกลุ่มนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย3คนนะครับก็จะมีพี่ใหญ่ของมันนะครับชื่อว่าไอ้เอิร์ลนะครับ แล้วก็คนที่2นะครับชื่อไอ้ริกนะครับไอ้ผมแหว่งคนนี้นะครับชื่อริกแล้วก็คนที่3นะครับชื่อว่าจูเนียร์นะครับท่าทางมันจะดู โง่ๆที่สุดในกลุ่มนะครับไอ้จูเนียร์เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าครับไอ้3คนนี้ก็หลงทางกันนะครับ ไปต่อไม่ได้นะครับมันกำลังหนีตำรวจอยู่นะครับ และในขณะที่มันกำลังหลงทางนั่นเองไอ้ลิกนะครับมันก็เกิดปวดขี้ขึ้นมานะครับ มันก็เลยวิ่งเข้าไปในห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆบริเวณตรงนั้นน่ะ ในขณะที่มันกำลังขี้นั่นเองนะครับ ปรากฏว่าก็มีไอ้ยุงนรกตัวใหญ่ยักษ์นะครับอยู่บนหลังคาห้องน้ำนะครับไอ้ลิกเนี่ยมันก็เลยวิ่งหนีออกมาทั้งที่ขี้ยังคาตูดอยู่เลยนะครับ ไอ้ยุงเนี่ยมันก็บินไล่กวดไม่หยุดนะครับไล่ตามไอ้ลิกไปนะครับไอ้ลิกเนี่ยก็ขอความช่วยเหลือจากไอ้เอิร์ลแล้วก็ไอ้จูเนียร์นะครับ โดยที่ไอ้เอิร์ลและจูเนียร์เนี่ยมันก็มาเห็นไอ้ลิกนะครับโดนยุงยักษ์บินไล่อยู่ทีนี้ไอ้จูเนียร์เนี่ยมันมีปืนนะมันก็เลย รีบหยิบปืนเนี่ยจะยิงไอ้ยุงยักษ์เนี่ย ให้ได้นะครับ แต่ด้วยความโง่ของมันนะฮะไอ้จูเนียร์เนี่ยมันโง่ที่สุดในเรื่องนะครับมันก็ยิงพลาดนะครับไปโดนไอ้ลิกเนี่ยตายคาที่เลยนะครับ ทำให้ไอ้เอิร์ลเนี่ยก็เลยหยิบปืนลูกซองคู่ใจนะครับ มายิงไอ้ยุงตัวนั้นเนี่ยตายไปเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ตัดภาพไปที่กลางคืนนะครับ เข้ามาสู่ยามค่ำคืนนะครับไอ้พวกยุงนรกพวกนี้นะครับโอ้โห CG สุดยอดเลยครับ CG นะฮะ ไอ้ยุงพวกนี้มันก็ได้ออกหากินนะครับในเวลาค่ำคืน ทีนี้เนี่ยมันก็เริ่มไล่ล่าจากคนตกปลานะครับสองคนก็โดนเป็นเหยื่อนะครับของมันไป หลังจากนั้นนะครับมันก็ได้ไปล่าคู่รักนะครับที่กำลังซ้ำมันอยู่ในเต็นท์เลยนะครับกำลังเมามันเลยนะครับ โดนไอ้ยุงพวกนี้จัดการซะเรียบเลยนะครับตายหมดเลยนะครับและมันก็จบไปอีกหนึ่งคืนนะครับ ตัดภาพมาที่เช้าอีกวันนะครับ พระเอกกับนางเอกของเรานะครับก็ได้ไปพักที่โมเตลนะครับเพราะว่ารถเนี่ยเสียนะครับจากการที่ชนไอ้ยุงนั้นนะครับลืมเล่าไปว่าไอ้ยุงตัวที่มันเขาชนเนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่ได้เอาไปด้วยนะครับมัน เขี่ยทิ้งไปข้างทางนะ เรและมีแกนนะครับก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับมีชื่อว่าพาร์คนะครับ พาร์คเนี่ยก็มีรถพอดีนะครับและเขาก็กำลังจะไปอุทยานนะครับ ที่ไอ้ที่มียุงนั่นแหละเขาอยากจะไปพอดีแล้วก็มีแกนกับเลเนี่ยก็จะไปพอดีเพราะว่ามีแกนเนี่ยได้งานนะครับเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานคนใหม่ที่อุทยานแห่งนั้นนะครับ ไอ้ปาร์คก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุณสองคนเนี่ยติดรถไปกับผมเลยนะครับ จะได้สะดวกไปด้วยกันเลยเราไปทางเดียวกันผมผ่านทางนั้นอยู่แล้วนะครับทั้งสองคนก็ตกลงนะครับแล้วก็ได้นั่งรถพาร์คออกไปนะครับเพื่อไปอุทยาน โดยระหว่างทางนะครับเขาก็คุยกันไปเรื่อยนะครับว่าพาร์คมีหน้าที่การงานเป็นอะไรพาร์คก็บอกไปว่าเนี่ยผมทำงาน ช่วยเหลือเกี่ยวกับพวกกรมอุตุนะดูแลเกี่ยวกับ สำรวจเรื่องความเป็นอยู่ของชาวบ้านด้วยนะครับในระหว่างที่กำลังนั่งคุยอยู่นะครับก็ปรากฏว่าอุปกรณ์บางอย่างนะครับของพาร์คเนี่ยมันตกลงมาใส่ขาของ ไอเรนะครับ ไอเรก็หยิบขึ้นมาทีนี้พาร์คมันก็เลยจอดรถนะครับ แล้วก็หยิบอุปกรณ์นั้นเนี่ยลงไปนะครับไอเรก็สงสัยว่ามันเอาไปทำอะไรกันแน่นะครับ ทีนี้ไอ้พาร์คเนี่ยมันก็เอาอุปกรณ์เนี่ย เดินลงไปข้างทางเรื่อยๆนะครับในขณะนั้นเองนะครับ บริเวณข้างทางตรงนั้นเนี่ยมันก็อยู่ใกล้กับแม่น้ำนะครับทำให้ เมแกนนะครับไปยืนอยู่ที่บริเวณ ริมสะพานนะครับและได้เจอกับศพคนลอยน้ำมานะครับอยู่ในเรือซึ่งมันก็คือศพของคนตกปลานะครับที่โดนยุงล่อไปเมื่อคืนนั่นเองนะครับ ทั้ง3คนนี้นะครับก็ เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาผ้าห่อศพไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปต่อนะครับอุทยานก็อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับไม่ไกลนะครับทั้ง3คนก็เลยขับรถต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนในที่สุดเขาก็ถึงอุทยานนะครับ แต่พอมาถึงอุทยานเนี่ยก็ปรากฏว่าอุทยานมันดูเงียบๆพิกล ทีนี้เขาก็เลยเข้าไปในห้องของ เจ้าหน้าที่อุทยานปรากฏว่าในห้องเนี่ยเละไปหมดเลยแล้วก็ไปเจอศพนะครับ หัวหน้าอุทยาน ตายแบบซีดเลยนะครับเหมือนโดนอะไรเนี่ยดูดเลือดไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สงสัยว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากคนหรือสัตว์กันแน่ นะครับ ทีนี้ทั้ง3ก็ได้ออกไปสำรวจทั่วอุทยานปรากฏว่าคนในอุทยานเนี่ย ตายกลายเป็นศพหมดแล้วนะครับโดยทุกคนเนี่ยตายในรูปแบบเดียวกันเลยคือร่างกายเนี่ยแห้งนะครับซีดเหมือนโดนดูดเลือดไปแล้วก็มีรอยเจาะตามตัวนะครับ เป็นรูใหญ่มากๆเลยนะครับ ในขณะที่กำลังสำรวจไปเรื่อยๆนั่นเอง3คนก็ไปเจอกับ เรือลำนึงที่มันคว่ำอยู่บนสนามหญ้านะครับ ปรากฏว่าเรือลำนี้ก็ขยับได้ทั้ง3คนเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปดูนะครับ เมื่อเดินเข้าไปดูแล้วก็เปิดเรือขึ้นมานะครับปรากฏว่า ไอ้เฮนรี่ครับยังไม่ตายนะครับไอ้เฮนรี่คนฉีดยุงนั่นเองนะครับมันยังไม่ตาย3คนนี้ก็เลยช่วยเฮนรี่เอาไว้นะครับไอ้เฮนรี่ก็บอกว่าเนี่ย เรื่องทั้งหมดเนี่ยที่เกิดขึ้นมามันเป็นเพราะไอ้พวกยุงตัวยักษ์เนี่ยที่มันมาดูดเลือดคนเนี่ยตายจนหมดเลยถ้าเขาไม่ไปแอบอยู่ใต้เรือเนี่ยเขาก็คงไม่รอดนะครับ ทั้ง3คนนี้ก็คิดแล้วว่าเดี๋ยว จะต้องหนีออกไปจากที่นี่นะครับแล้วก็ อาจจะต้องไปตามคนมาช่วยนะครับเพื่อที่จะกำจัดไอ้ยุงพวกนี้นะครับโดยทั้ง4คนนะครับตอนนี้ก็ คิดที่จะออกเดินทางนะครับแต่ว่ารถของ พาร์คเนี่ยมันเป็นรถจี๊ปนะครับแล้วก็เปิดประทุนด้วยเพราะนั้นเนี่ยถ้าขี่รถคันนี้ไปเนี่ยรับรองว่ายุงได้เจาะกระบาลทุกคนแน่นอนนะฮะ ทีนี้ไอ้พวกนี้มันก็เลยเห็นว่ามีรถบ้านอยู่นะครับมันก็เลยเอารถบ้านนี่แหละเป็นรถพาหนะที่จะหนีไอ้ยุงนรกพวกนี้ออกไปให้ได้ และทั้งหมดก็ได้ออกเดินทางนะครับจนถึงเวลาค่ำคืน ทั้ง4คนก็ได้เดินทางไปพบกับคนที่กำลังโบกรถอยู่นะครับ เหมือนกับว่ารถของเขาเนี่ยเสียนะครับพอเข้าไปใกล้ๆก็ปรากฏว่าเป็นไอ้จูเนียร์นั่นเองนะครับ ไอ้จูเนียร์เนี่ยสันดานมันก็เป็นโจรแล้วนะครับมันก็ ทำท่าทีบอกว่ารถเสียช่วยด้วยนะครับในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับ ไอ้เอิร์ลนะครับมันก็ออกมานะครับเพื่อที่จะจี้รถจากพาร์คนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เกิดการต่อสู้ชุลมุนกันขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับไอ้เอิร์ลก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับโดนจับมัดนะครับโดยทั้งหมดก็ได้ตกลงกันว่าเดี๋ยว ถ้าให้ไอ้เอิร์ลกับไอ้จูเนียร์มันอยู่ข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวมันจะตายนะครับดูเป็นคนดีนะครับขนาดโดนไอ้พวกนี้จี้ยังเป็นคนดีนะฮะ ก็เลยเอาไอ้พวกเนี้ยมัด แล้วก็เอาไปใส่รถไว้นะครับ และในขณะที่รถกำลังเดินทางนั่นเองนะครับ ไอเอิร์ลนะครับมันก็เล่นไม่ซื่อนะครับจับนางเอกครับเป็นตัวประกันนะครับเพราะว่าเชือกมันหลุดนะครับกัน เลยเกิดการแบบต่อสู้กันอีกครั้งนะครับบนรถบ้านคันนี้นะครับ ต่อสู้กันไปกันมานะครับปรากฏว่าก็มีไอ้พวกยุงนรกพวกนี้มันบินตามมาอีกนะครับ ทำให้ทีนี้เนี่ยทั้งหมดนะครับจะต้องไม่สู้กันเองแล้วต้องสู้กับยุงแล้วนะครับสุดท้าย ไอ้ยุงพวกนี้มันก็บินมาชนรถจนรถเนี่ยเสียหลักนะครับลงข้างทางนะครับรถคว่ำนะครับ ทั้งหมดนะครับก็ได้กระเสือกกระสนออกมาจากรถนะครับอย่างทุลักทุเลนะครับ และไม่นานครับไอ้ยุงเนี่ยมันก็บินตามมาจนเกือบจะทันแล้วครับทั้งหมดก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะลงไปในท่อระบายน้ำข้างๆตรงนี้นะครับเพื่อที่จะหนีจากไอ้ยุงพวกนี้ เราจะลงกันไปในท่อระบายน้ำ ทั้งหมดนะครับก็ได้ลงกันไปในท่อระบายน้ำนะครับยกเว้น ไอ้จูเนียร์นะครับเพราะว่าไอ้เอิร์ลลูกพี่มันเนี่ยสั่งไว้ว่า เอ็งต้องไปเอาเงินในรถนะเพราะไอ้พวกเนี้ยมันขโมยเงินมานะครับแล้วก่อนที่มันจะขึ้นรถบ้านคันนี้มันก็ได้เอาเงินลงมาแล้วแล้วก็เอาไปขึ้นบนรถบ้านแล้วด้วยนะครับไอ้จูเนียร์เนี่ยมันก็ ไปเพื่อที่จะหยิบเงินนะแต่ว่าก็ไม่ทันนะครับ ก็มียุงนะครับบินเข้ามาแล้วก็ดูดเลือดไอ้จูเนียร์เนี่ยจนตายนะครับ เรียกได้ว่าสยดสยองมากเลยนะฮะ ตามันนี่ถลนออกมาเลยนะ หลังจากนั้นนะครับทั้งหมดก็ได้หนีลงไปในท่อระบายน้ำ หลังจากนั้นนะครับทุกคนก็นอน ในท่อระบายน้ำนะครับจนเช้า และเช้าวันที่สดใสก็มาถึง พอทั้งหมดนะครับตื่นออกมาก็ออกมาเจอกับศพของไอ้จูเนียร์นะครับ โดยที่พาร์คนะครับหยิบอุปกรณ์ปริศนาขึ้นมาอีกครั้งนะครับครั้งนี้เนี่ยพาร์คเอามาวัดบนตัวจูเนียร์นะครับปรากฏว่าเครื่องเนี่ยมันดังมาก ไอ้เลก็เลยถามขึ้นมาว่า สรุปนี่มันคือเครื่องอะไรกันแน่ พาร์คก็เลยบอกไว้ว่านี่คือเครื่องวัดกัมมันตภาพรังสีแสดงว่าในตัวยุงพวกนี้มันต้องมีรังสีอยู่มากแน่เลยเดี๋ยวเราจะตาม ไอ้ยุงพวกนี้กับเครื่องนี้แหละเราจะใช้เครื่องนี้เป็นตัวนำไป เพื่อที่จะหาไอ้ยุงพวกนี้แล้วกำจัดมันให้หมด หลังจากนั้นทั้งหมดก็ได้ตามเรดาร์นะครับของไอ้เจ้าเครื่องวัดกัมมันตภาพรังสีเนี่ยไปจนถึงบ้านหลังหนึ่งนะครับ เมื่อถึงตัวบ้านนะครับทุกคนก็คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะตรวจดูว่ามันมีอะไรอยู่ในบ้านบ้างนะทั้งหมดก็ได้ตรวจจนทั่วนะครับก็บ้านก็ไม่มีอะไรนะครับพอที่จะอยู่ได้แล้ว ทั้งหมดนะครับก็เลยร่วมมือร่วมใจกันนะครับช่วยเอาไม้นะครับมาตอกหน้าต่างตอกประตูเอาไว้นะครับเพื่อกันไม่ให้ไอ้ยุงพวกนี้เข้ามานะครับอย่างกับหนังซอมบี้ แต่สุดท้ายนะครับพอตกดึกปั๊บไอ้ยุงพวกนี้ก็บินมาเกาะบ้านเต็มเลยนะครับ เกาะเป็นมดเลยนะเกาะเต็มไปหมดเลยแล้วแต่ว่าไม้นะครับพอกลางคืนไม้ก็ไม่สามารถกันอะไรยุงพวกนี้ได้มากมายนะครับเพราะว่าความแข็งแรงของไอ้ยุงพวกนี้นะครับ มันก็บุกเข้ามา ก็เกิดการต่อสู้กันในบ้านนะครับระหว่างคนกับยุง ซึ่งยุงที่หลุดเข้ามาก็เป็นแค่บางตัวนะครับไม่ได้หลุดเข้ามาทั้งหมด ในขณะที่ทั้งหมดนะครับต้านยุงกันอยู่นะครับก็ได้ยินเสียงจากห้องใต้ดินของบ้านนะครับเป็นเสียงปริศนานะครับทำให้ปาร์คนะครับแล้วก็เฮนรี่นะครับต้องลงไปดูนะครับปรากฏว่านะครับที่ใต้บ้านเนี่ยก็คือรังของยุงนั่นเองนะครับอยู่มาตั้งนานนะไอ้พวกนี้ไม่รู้เลยนะครับว่า รังของยุงเนี่ยอยู่ข้างในนะครับตัวบ้านนะครับไข่นี่เต็มเลยนะครับเต็มไปหมดเลยทำให้นะครับพาร์คก็เลยคิดแผนขึ้นมาว่า ยังไงยุงพวกนี้มันก็ต้องเข้ามาในบ้านให้ได้เพราะว่าบ้านเนี่ยคือรังของพวกมันเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการระเบิดบ้านของมันเดี๋ยวจะตัดท่อแก๊สของบ้านแล้วก็ทำชนวน เพื่อจุดให้มันเป็นระเบิดนะครับโดยการใช้ไอ้เครื่องวัดกัมมันตภาพรังสีนี่แหละมาแกะนะครับโอ้อัจฉริยะมากนะไอ้ปาร์คนี่แล้วก็จะให้ทุกคนนะครับหนีขึ้นไป ทางช่องส่งอาหารนะครับเป็นเหมือนลิฟต์นะครับส่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปอยู่บนหลังคาแล้วค่อยกระโดดลงมานะครับมันก็มีเวลาแค่3นาทีนะครับเพราะว่าไอ้พาร์คเนี่ยมันเซตเครื่องไว้ประมาณว่า3นาทีถ้าคนไหนไม่ออกจากบ้านนะครับก็ตายระเบิดคาบ้านนี้ไปเลยนะครับพร้อมกับยุงพวกนี้นะครับหลังจากนั้นทุกคนก็ได้เริ่มแผนนะครับโดยที่ว่าเริ่มล่อนะครับเปิดประตูบ้านให้ไอ้พวกยุงพวกนี้เข้ามาให้หมดเลยนะครับแล้วพวกนี้ก็ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อที่จะหนียุงนะครับ โดยการไปทาง ลิฟต์ส่งอาหารนะครับ โดย2คนแรกที่ได้ไปนะครับก็คือเรกับมีแกนนะครับขึ้นไปได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ไอเฮนรี่ก็ตามไปนะครับแต่เฮนรี่นะครับมันโชคไม่ดีนะครับปรากฏว่าสายของลิฟต์เนี่ยมันขาดนะครับทำให้เฮนรี่เนี่ยร่วงจากลิฟต์นะครับตายไปอีก1ศพนะครับหลังจากนั้นนะครับอีก2คนที่เหลือนะครับก็คือไอเอิร์ลนะครับกับปาร์คเนี่ยก็รู้ชะตากรรมนะครับโดยที่ไอเอิร์ลเนี่ยนะครับถึงกับบ้าไปเลยนะครับแล้วก็วิ่งลงไปที่รังของยุงนะครับแล้วมันก็เอาเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยไปเลื่อยไข่ยุงนะ โอ้โหโหดมากๆเลยนะ แล้วก็ต่อสู้กับยุงที่บินเข้ามาจนสุดท้ายนะครับไอเอิร์ลเนี่ยมันก็โดน ยุงเนี่ยเล่นงานจนตายไปนะครับ ก็เหลือแค่พาร์คนะครับอยู่ในบ้านนะครับพาร์คเนี่ยก็เตรียมตัวตายเรียบร้อยแล้วนะครับแบบว่ายังไงก็ไม่รอดอ่ะก็ส่งเสียงเรียกให้ยุงเนี่ยเข้ามาเลยเข้ามา พร้อมที่จะตายแล้ว เพราะว่าระเบิดมันใกล้จะทำงานแล้วในขณะที่ระเบิดกำลังจะทำงานนั่นเองไอ้พาร์คมันก็เหลือบไปเห็นตู้เย็นนะครับ หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปนะครับ เป็นบ้านระเบิดนะครับเมื่อบ้านมันระเบิดและเพลิงสงบลงนะครับพระเอกกับนางเอกก็เข้าไปดูตัวบ้านนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สรุปว่าเมื่อเข้าไปนะครับก็ไปเจอกับ ตู้เย็นนะครับแล้วตู้เย็นเนี่ยก็เสียงสั่นนะครับก็เลยเปิดขึ้นมา ปรากฏว่าพาร์คยังไม่ตายนะทั้งสองคนก็เลยช่วยพาร์คออกมาได้นะครับและหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับ หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในหนังยุค90นะครับที่เป็นหนังสยองขวัญแล้วก็อาจจะติดตรึงอยู่ในความทรงจำใครหลายๆคนนะว่ายุงมันตัวใหญ่มากแล้วมันดูดเลือดคนทีเดียวเนี่ยโอ้โหซีดเลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ